ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านจำพรรษาที่บ้านกกอก เป็นพื้นที่เชิงเขา พอออกพรรษาแล้วหลวงปู่จึงเปลี่ยนสถานที่ภาวนา โดยท่านขึ้นไปบนภูเขาบ้าง หลวงปู่ขึ้นไปภาวนาบนภูเขาชื่อว่าภูบักบิด เป็นภูเขาเล็กๆ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเลยไม่มากนัก คือตั้งอยู่คนละฟากฝั่งของแม่น้ำเลยกับตัวเมืองเลย เหตุที่หลวงปู่เลือกไปภาวนาที่ภูบักบิด เพราะบนภูนั้นป่าเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก และประวัติของภูบักบิดตั้งแต่สมัยโบราณก็ดูคลังดี คงจะมีเทพอยู่ที่นั่นมาก หลวงปู่ท่านไปที่ภูบักบิดในเดือนอ้าย คือเดือนธันวาคมในปีนั้น หมายความว่าหลังจากออกพรรษาแล้วเดือนเศษ หลวงปู่จึงขึ้นไปบำเพ็ญเพียรที่ภูบักบิดแห่งนั้น ถ้ำภูบักบิดที่หลวงปู่ขึ้นไปทำความเพียรนั้น ปากถ้ำค่อนข้างแคบ แต่ภายในกว้างขวางสวยงาม ผนังถ้ำเป็นรูเป็นซอกมากมาย เรื่องเล่าหรือตำนานของถ้ำภูบักบิดมีว่า แต่ก่อนภายในถ้ำนั้นกว้างขวางเวิ้งว้างมากกว่านี้ เพราะมีเขตของพวกบังบดหรือพวกภูมิเทวดาดูแลรักษาอยู่ เพราะที่ถ้ำนี้มีสมบัติมากมาย เป็นสมบัติของเทวดาผู้มีศีล มีธรรม มีจิตใจอันบริสุทธิ์ได้ปล่อยทิ้งไว้เป็นสมบัติของส่วนกลาง อนุญาตให้ประชาชนชาวบ้าน นำมากราบไหว้บูชา และสามารถนำออกมาใช้สอยได้ ส่วนที่ให้นำมากราบไหว้บูชา ได้แก่พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน นาค ขนาดต่างๆกัน อันแสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงสุดของคนสมัยโบราณ จึงได้สร้างพระพุทธรูปด้วยวัสดุที่มีค่าไว้สักการะบูชา ส่วนที่นำไปใช้สอยได้ ก็จะเป็นพวกสร้อยถนิมพิมพาภรณ์ แก้วแหวนเงินทอง เช่นสร้อยตัว สร้อยคอ สร้อยสังวาล กำไลแขน กำไลข้อมือ เข็มขัดทอง เงินนาค สิ่งต่างๆเหล่านี้กองทิ้งอยู่บนแท่นหินภายในถ้ำอย่างละเกะละกะ เป็นที่ทราบกันว่า เมื่อใครก็ตามเข้าไปในเขตถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้ว ทุกคนสามารถนำพระพุทธรูปหรือเครื่องประดับเหล่านั้นติดตัวออกมาได้ เมื่อเสร็จธุระแล้วให้นำกลับเอาไปคืนตามเดิม ทุกคนก็ปฏิบัติตามข้ออนุญาตนี้อย่างเคร่งครัด เกี่ยวกับเครื่องประดับนั้น แต่ละคนสามารถหยิบติดตัวออกมาได้เพียงหนึ่งกำมือเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ เข็มขัด จี้สร้อยปวาลัม กำไล อย่างใดก็ตาม สิ่งเดียวหรือหลายสิ่ง อนุญาตให้นำออกมาใช้ได้เพียงคนละหนึ่งกำมือเท่านั้น แต่เป็นการขอยืมและเสร็จแล้วต้องนำกลับไปคืน เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ซื่อตรงไม่หยิบเกิน หรือซุกซ่อนในกระเป๋าในเสื้อผ้า โดยเล่ห์เหลี่ยมอื่นใดจึงมีข้อกำหนดว่า ผู้ที่จะเข้าไปถึงถ้ำตอนในที่เก็บทรัพย์สมบัติอันนี้จะต้องเข้าไปแต่ตัวเปล่า คือเข้าไปโดยไม่มีเสื้อผ้าติดกายเลย ต้องเปลื้องออกหมด ข้อกำหนดนี้เป็นที่รู้ทั่วถึงกัน ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด ไม่ว่าหญิงหรือชาย ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ดังนั้นในสมัยโบราณ เมื่อถึงเทศกาลตรุษสงกรานต์ วันศาสตร์วันทำการมงคล เช่นมีงานแต่งโกนจุก ทำบุญบ้านเป็นต้น ชาวบ้านก็จะพาขึ้นไปบนเขา ไปขอยืมสิ่งของเครื่องประดับมาใช้ ผู้คนสมัยนั้นมีความซื่อตรง และอยู่ในศีลในธรรมอันดี เห็นว่าของเหล่านี้เป็นสมบัติส่วนกลาง เมื่อยืมมาใช้แล้วก็นำกลับไปคืนโดยดี ไม่มีบิดพลิ้ว ว่ากันว่ามาถึงยุคหลัง คนเริ่มโลภโมโทสัน เริ่มไม่ค่อยยอมส่งของคืน ยึดถือเก็บไว้โดยทึกทักว่าเป็นของตนเอง เป็นการผิดศีล ข้ออทินนาทาน เมื่อคนโกงมากขึ้น สมบัติในถ้ำก็ร่อยหรอลง เครื่องถนิมพิมพาภรณ์ที่เป็นทองคำสุกปลั่ง ก็เริ่มหมองลง ดำคล้ำลง คล้ายเป็นทองเหลืองไป หลวงปู่หลุยท่านเล่าว่า เมื่อสมัยตอนท่านเป็นเด็ก ท่านขึ้นไปบนภูเขาในถ้ำนี้ ยังได้เห็นของเพลีโบราณ ขนาดค่อนข้างเคือง ตั้งเรียงรายอยู่ พระพุทธรูปทองคำก็ยังคงหลงเหลืออยู่บ้าง แต่เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆ มีแผ่นเงินหรือแผ่นทองแผ่หุ้มองค์ ไม่เป็นทองคำทั้งองค์อย่างที่กล่าวขานกัน พระพุทธรูปเล็กๆเหล่านี้ตั้งอยู่บนแท่นหินในหลืบถ้ำ ซึ่งในขณะนั้นราคาทองราคาเงินยังไม่สูง จึงไม่มีผู้สนใจ หลวงปู่ท่านบอกว่า เห็นมีพระพุทธรูปปั้นดินเผาบรรจุอยู่ในไหเต็มไหหลายต่อหลายใบ สิ่งเหล่านี้เมื่อท่านกลับไปทำความเพียรอีกครั้งหนึ่ง ยังหลงเหลือแต่พระดินในไหเท่านั้น ชาวบ้านยืนยันว่าความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำในภูบักบิดนี้ยังมีอยู่ มีพญานาคอยู่ภายในถ้ำ โพรงของพญานาคนั้น หากเอาลูกมะพร้าวทิ้งลงไป จะไปโผล่ที่กุดป่อง ซึ่งอยู่ในตัวเมืองเลยเลยทีเดียว สำหรับชื่อภูบักบิดนั้น เกิดจากผู้กระทำความผิดศีลผิดธรรม ที่ถือว่าร้ายแรง ณ สถานที่แห่งนี้ กล่าวคือ มีเรื่องเล่ากันว่า มีสามเณรรูปหนึ่งเดินตามหลังแม่ออก คือผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งเข้าไปภายในถ้ำนั้น ต้องเข้าไปแบบเปลือยเปล่า สามเณรได้เอื้อมมือไปบิด ที่ก้นแม่ออกที่เดินนำหน้าไป จะด้วยเจตนาอะไรก็ตาม ถือเป็นการผิดศีลผิดธรรมอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะผู้บวชเป็นสามเณร ควรจะสำรวมระวังในเรื่องนี้ให้มาก นอกจากเป็นการกระทำที่ผิดศีลผิดธรรมแล้ว ยังเป็นการไม่เคารพสถานที่อีกด้วย เป็นการดูหมิ่นสถานที่ ทำให้ปากถ้ำบริเวณที่มีสมบัตินั้นถล่มลง ปิดทางเข้าหมด ว่ากันว่าสามเณรผู้กระทำความผิด เป็นศีลวิบัตินั้นไม่ถึงกับตาย แต่พลัดตกลงไปในรูของพญานาค แล้วก็ไปโผล่อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่ากุดปอง อยู่ในตัวเมืองเลยตามที่กล่าวมาแล้ว การที่สามเณรรอดชีวิตมานั้น ก็เพียงเพื่อมาบอกเล่าเรื่องที่ทำให้ถ้ำนั้นถล่มลง แล้วสามเณรนั้นก็กลายเป็นคนเสียจริตเลอะเลือนไป ได้แต่พร่ำเพรื่อถึงกรรมที่ไม่ดีของตน และสุดท้ายก็ตายไป และภูเขาแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าภูบักบิด ด้วยเหตุฉะนี้ สำหรับชื่อภูเขาลูกนี้ ชาวจังหวัดเลยจะเรียกกันว่า ภูบอบิด หรือภูบอบิด แต่ในบันทึกของหลวงปู่ท่านเรียกว่าภูบักบิด ที่เชิงเขาภูบักบิดมีวัดเล็กๆอยู่วัดหนึ่ง เดิมเรียกว่าวัดภูบักบิด ปัจจุบันก็คือวัดประชานิมิตร สถานที่ที่หลวงปู่ขึ้นไปประกอบความเพียรนั้น เป็นถ้ำอยู่บนยอดภู ซึ่งจะต้องเดินขึ้นจากเชิงเขาไป ประมาณ สามกิโลเมตร ทาง สามกิโลเมตรนี้ หากเป็นพื้นที่ราบ ก็ไม่เป็นปัญหาแต่ประการใด แต่นี่เป็นทางขึ้นเขา ที่ประกอบด้วยโขดหินตะปุ่มตะปำแหลมคม จะต้องบุกป่าบุกเขา แหวกเถาวัลย์ ก่อไม้พงหนาม พงหวายขึ้นไป ถือเป็นทางที่ลำบากพอดู ที่โคจรบิณฑบาต อยู่ที่หมู่บ้านเชิงเขา หมายถึงว่าหลวงปู่จะต้องสะพายบาตรลงจากเขาทุกวัน เพื่อมาบิณฑบาตเป็นกิจวัตร เพื่ออาหารมาขบฉัน เรื่องน้ำดื่มน้ำใช้บนยอดภูนั้นไม่มี หลวงปู่ต้องใส่กระติกหรือใส่กาน้ำหิ้วขึ้นไป เพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำไปส่วนหนึ่ง หลวงปู่จึงมักจะฉันที่เชิงเขา เพื่อเป็นการตัดปัญหาเรื่องหาน้ำมาล้างบาตร ฉันแล้วก็ล้างบาตรให้เรียบร้อย แล้วก็เอาน้ำใส่กาหิ้วขึ้นไปบนภู หลวงปู่ท่านจะทำอย่างนี้เป็นประจำ แต่ถ้าวันใดรู้สึกว่าภาวนาดี จิตรวมดี แจบจมดี ถอนออกมาพิจารณาธรรม หมุนตัวเป็นเกลียวต่อเนื่องกันเช่นนี้ หลวงปู่ก็จะงดบิณฑบาตไปเลย งดฉัน ซึ่งอาจจะเป็นคราวละสองวัน สามวัน หรือแม้แต่เจ็ดวันก็มี หลวงปู่ท่านบอกว่าอาหารทางกายไม่มีความหมายเท่าอาหารทางจิตในเวลาเช่นนั้น การทำความเพียรของหลวงปู่ที่ภูบักบิดนี้เป็นที่เลื่องลือกันว่าในวันหนึ่งหนึ่ง หลวงปู่ใช้น้ำเพียงกาเดียว กล่าวคือ หลวงปู่สามารถใช้น้ำกาเดียวนี้เพื่อทั้งฉันทั้งชำระกาย ล้างหน้าล้างมือ ล้างเท้าได้ ยิ่งกว่านั้น หากเป็นเวลาทำความเพียรอย่างอุกฤษน้ำกาเดียวนั้น ก็จะต้องถนอมใช้ให้เพียงพอไปจนกว่าจะลงมาบิณฑบาตครั้งต่อไป ซึ่งอาจจะเป็นเวลาสองวันสามวันหรือเจ็ดวันตามที่ท่านกำหนด เมื่อลูกศิษย์กราบเรียนถาม หลวงปู่ท่านก็อธิบายว่า ท่านฉันน้ำเพียงจิบเล็กน้อย หรือเมื่อต้องการจะอยู่หลายวัน ก็เพียงแตะปลายลิ้นให้รู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำเท่านั้น น้ำที่ใช้ล้างหน้า ล้างมือ แล้วก็เก็บไว้ใช้สำหรับสงฆ์หรือล้างเท้าต่อไป คือเพียงใช้ผ้าชุบน้ำนั้นค่อยๆเช็ดตัวเช็ดเท้าเอา ครูบาอาจารย์เคยบอกว่าเรื่องอาหารและน้ำดื่มนี้ ผู้ที่เคยผ่านการบำเพ็ญภาวนาได้ผลดี ย่อมทราบดีว่า ระหว่างเวลาจิตทรงอยู่ในสมาธิ ร่างกายแทบจะไม่รู้สึกถึงความหิวโหยแต่ประการใด จิตจะอิ่มเอิบไม่หิวอาหาร ไม่กระหายน้ำ ไม่ง่วงเหงาหาวนอน จิตตื่นรับสัมผัสธรรมที่มากระทบตลอดเวลา อีกประการหนึ่ง ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า การทรงอยู่ในสมาธิหรือฌานนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องนั่งหลับตา ขัดสมาธิเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะอยู่ตลอดไป แต่อาจจะยืนเดินพูดสนทนา อยู่ในอิริยาบถปกติของบุคคลธรรมดาก็ได้ การภาวนาที่ภูบักบิดในครั้งนี้ หลวงปู่หลุยท่านได้บันทึกว่า สถานที่เป็นมงคลดี เทพมาก จิตแจบจมดี แทบไม่อยากจะจากไปที่อื่นเลย ลืมมืดลืมแจ้ง หลวงปู่ได้กลับไปภาวนาที่ภูบักบิดหลายครั้ง ในระยะหลังๆท่านบอกว่ามันจืดไปแล้ว เข้าใจว่าเมื่อท่านรู้สึกคุ้นกับสถานที่ ความรู้สึกใหม่ หรือความตื่นเต้นน่าจะหมดไป ท่านจึงบอกว่ามันจืดไป ตอนแรกที่หลวงปู่ขึ้นไปภาวนาบนภูบักบิด ท่านไม่ได้สนใจเรื่องพญานาคที่มีการกล่าวถึงกัน ท่านขึ้นไปเพราะเห็นสถานที่สงบสงัดและดูขลังดี เมื่อหลวงปู่ท่านไปภาวนาในคืนแรก ท่านบอกว่าเห็นมือใหญ่ดำยื่นออกมาจากถ้ำ เป็นมือที่ใหญ่โตเกินขนาดที่จะเป็นมือมนุษย์ ขนยาวรุงรัง ไม่เห็นอวัยวะส่วนอื่น นอกจากมือที่ชูร่อนเหมือนจะขอส่วนบุญ หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น หลวงปู่ท่านกำหนดจิตถามได้ความว่า เป็นเปรตมาขอส่วนบุญ ท่านจึงได้ตั้งจิตแผ่เมตตาให้ เรื่องพญานาคที่ภูบักบิดที่เล่าลือกันนั้น หลวงปู่ท่านยอมรับว่ามีสิ่งลึกลับนี้อยู่จริง หลวงปู่ท่านเล่าว่า พญานาคที่ภูบักบิดนั้น เดิมเป็นมิจฉาทิฏฐิ ระหว่างที่หลวงปู่ภาวนาอยู่ก็ถูกลองดี โดยพญานาคเอาส่วนหางมาพันรอบกายท่านหลายรอบ แล้วก็รัดท่านจนแน่น ท่านว่าหนักอึกซึก หนักอึกซึก อึดอัดมาก ทันทีที่รู้สึกท่านตั้งสติไม่ทัน ตกใจนิดหน่อย ท่านว่าเกือบเสียทีเขา เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้หลวงปู่จะเป็นพระเถระพรรษามากกว่า สามสิบ พรรษาแล้ว รวมทั้งเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาคมาก่อน แต่เพิ่งมาพบพญานาคพันตัวของท่านอย่างกระทันหัน ท่านจึงอดสะดุ้งไม่ได้ หลวงปู่ท่านเล่าว่าเมื่อท่านตั้งสติได้ก็กำหนดจิตเอาพุทโธพุทโธเป่าเข้าไป เป่าเข้าไป ที่มันรัดแน่นก็คลายวับเลย คลายเร็ว เร็วเลย เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว หลวงปู่ก็คงอยู่ทำความเพียร ณ สถานที่นั้นต่อไป ท่านได้แผ่เมตตาพญานาคตนนั้น จนภายหลังจิตของเขาอ่อนน้อมลงต่อท่าน กลายเป็นเพื่อนเป็นมิตรต่อกัน หลวงปู่ได้กลับไปที่ภูบักบิดหลายครั้ง ระยะหลังท่านถือเป็นสถานที่ที่จะพาพระเล็กเณรน้อย ขึ้นไปภาวนาเร่งความเพียร โดยมีพญานาคตนนั้นเป็นผู้ช่วยทรมานทดสอบความมั่นคงของจิตใจของพระเณรเหล่านั้น ลูกศิษย์เคยเรียนถามท่านว่าการทดสอบของพญานาคนั้นทำอย่างไร หลวงปู่ท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็ทำเฉยเสีย ลูกศิษย์คาดเดากันว่าพญานาคนั้นย่อมมีฤทธิ์ในการแปลงกายหรือเนรมิตสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้รวดเร็วมาก คงจะเป็นการทำให้ผู้ภาวนาเกรงกลัว จึงจะได้ไม่กล้าส่งจิตออกนอก แนบแน่นอยู่กับพุทโธ จนรวมลงเป็นสมาธิโดยเร็ว จะคาดเดาถูกหรือผิด หลวงปู่ท่านก็เฉย อยากจะเดาก็เดาไป หลวงปู่หลุยจันทสาโร กับหลวงปู่ขาวอนาลโย พวกท่านได้ยติเป็นพระในฝ่ายธรรมยุตเป็นนาคซ้ายนาคขวาซึ่งกันและกัน โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่ทั้งสององค์จึงเป็นกัลยาณมิตรเอื้อเฟื้อต่อกันตลอดมา ด้วยต่างมีใจตรงกัน หวังจะปฏิบัติธรรมเพื่อความเกษมหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารเช่นเดียวกัน ในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงปู่หลุยกับหลวงปู่ขาวได้จำพรรษาที่วัดป่าหนองวัวซอ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี และมีหลวงปู่ชอบฐานสโมร่วมจำพรรษาอยู่ด้วย หลังจากนั้นหลวงปู่ทั้งสามองค์ ต่างองค์ต่างก็แยกย้ายกันไป แสวงหาความวิเวกตามป่าตามเขา ตามภูเขาตามเงื้อมถ้ำ โคนต้นไม้ป่าเปลี่ยว เพื่อทรมานกิเลสในต่างถิ่นต่างสถานที่ ตามนิสัยความพอใจของแต่ละองค์ ส่วนหลวงปู่หลุยท่านเที่ยววิเวกจำพรรษาอยู่ทางอุดรธานี ขอนแก่น นครราชสีมา และใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ตามถ้ำตามเขาในเขตจังหวัดเลย อันเป็นจังหวัดเกิดของท่าน พร้อมทั้งติดตามไปจำพรรษาใกล้กับองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตในเขตจังหวัดสกลนคร ทางด้านหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านจากจังหวัดอุดรธานีไปทางสกลนคร นครพนม แล้วก็ออกติดตามหลวงปู่มั่นไปแสวงหาความวิเวกทางภาคเหนือ จนท่านได้ทำอันเป็นยอดปรารถนาที่บ้านโลงขอด อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วกลับมาภาคอีสานได้พบกับหลวงปู่หลุยบ้าง ในช่วงเวลาที่หลวงปู่ทั้งสองเข้ากราบเยี่ยมฟังธรรมกับองค์หลวงปู่มั่น แต่ระยะเวลาที่หลวงปู่ทั้งสองโคจรมาประสานกันนั้นค่อนข้างจำกัด ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงปู่ขาวได้รับอาราธนานิมนต์อ้อนวอนจากชาวบ้านแถบบ้านขอใต้ ขอให้ท่านมาเป็นประธานให้เป็นที่พึ่งทางใจแก่พวกเขา โดยจำพรรษาที่บ้านป่าแก้ว บ้านชุมพล ตำบลขอใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เป็นการกลับมาจำพรรษาที่วัดนี้เป็นครั้งที่สอง และวัดป่าแก้วนี้เป็นวัดสุดท้ายที่หลวงปู่จำพรรษา ก่อนจะไปปักหลักประจำอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง และพักอยู่ที่วัดนี้ตราบจนวาระสุดท้ายในชีวิตของท่าน คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลวงปู่หลุยท่านเที่ยววิเวกมาจากทางจังหวัดเลย ได้มาพบหลวงปู่ขาวที่วัดป่าแก้ว ก่อนจะเข้าพรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เล็กน้อย หลวงปู่ขาวจึงชักชวนให้หลวงปู่หลุยพักจำพรรษาอยู่ด้วยกัน แม้สภาพของวัดป่าแก้วจะอยู่ในพื้นที่ราบไม่ใช่ถ้ำ ไม่ใช่ภูเขาอย่างที่หลวงปู่หลุยคุ้นเคยก็ตาม แต่เมื่อหลวงปู่ขาวซึ่งเป็นเพื่อนสาธมิกชวนให้อยู่ด้วย ประกอบกับท่านมีอัธยาศัยต้องกัน มีคุณธรรมที่ยกย่อง หลวงปู่จึงตกลงจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ขาว หลวงปู่บอกว่าสถานที่นี้ออกจะเป็นที่ซึ่งหลวงตาอยู่ เดิมคิดว่าคงไม่มีอะไรเลย แต่พอจะอยู่กับกัลยาณมิตรได้มีเวลาทำสากัจฉากันบ้าง ซึ่งก็คงเป็นสัปปายะ อันเพียงพอแล้วที่ท่านต้องการ แต่ท่านก็ได้พบว่านอกจากบุคคลสัปปายะแล้ว แม้สถานที่ก็สัปปายะ และอากาศก็สัปปายะด้วย หลวงปู่ทั้งสององค์ถูกอัธยาศัยกันมากดังที่กล่าวแล้ว นอกเหนือจากเวลาที่ญาติโยมมาหา ซึ่งเป็นเวลาที่หลวงปู่ท่านช่วยหลวงปู่ขาวรับแขกแล้ว หลวงปู่ทั้งสองต่างก็เข้าที่ภาวนาหรือเดินจงกรมกัน อยู่คนละแห่งคนละแดนของวัด วันหนึ่งหนึ่งแทบไม่ได้พบหน้ากันหรือพูดคุยกัน จะได้คุยกันก็เวลาเตรียมตัวไปบิณฑบาตกับเวลาฉันน้ำร้อน หลวงปู่บอกว่านิสัยของหลวงปู่ทั้งสองคล้ายกัน คือชอบเปลี่ยนที่ทำความเพียร เช่นเวลาในตอนเช้านั่งสมาธิภาวนาอยู่ ณร่มไม้แห่งหนึ่ง เวลาในตอนบ่ายทำความเพียรอีกแห่งหนึ่ง พอตกตอนค่ำก็เปลี่ยนที่ไปต่ออีก เปลี่ยนทิศเปลี่ยนสถานที่ แม้แต่เส้นทางจงกรม แต่ละองค์ยังจัดทำไว้หลายสาย สายหนึ่งสำหรับบริเวณนี้ อีกสายหนึ่งสำหรับบริเวณตอนโน้น บริเวณวัดนั้นกว้างขวางมาก เพราะยังเป็นป่าเป็นแนวไพรอยู่ ผู้ภาวนาจึงสามารถเที่ยวเลือกหาแบ่งปักปันเขตภาวนากันตามอัธยาศัย แดนนี้สุดชายป่านี้เป็นขององค์นี้ แดนโน้นสุดชายป่าโน้นเป็นขององค์นั้น หลวงปู่ท่านเล่าขันขันว่า ก็สมมุติกันนั่นแหละว่า เป็นแดนของใครของใคร แต่บางเวลาเปลี่ยนทิศทางไปทางซ้ายไปทางขวา ไปใกล้ไปไกล ภาวนาเพลินไป ออกจากที่ภาวนา ปรากฏว่ามาทับแดนกัน คืออยู่ห่างกันเพียงกอไม้กลุ่มเดียวก็เคยมี หลวงปู่หลุยท่านต้องอัธยาศัยกับหลวงปู่ขาวมาก โดยปกติแล้วหลวงปู่ชอบสันโดษไปองค์เดียว แต่สำหรับกรณีหลวงปู่ขาวดูจะเป็นกรณียกเว้น เมื่อหลวงปู่ขาวไปพบถ้ำกลองเพล ท่านจึงชวนหลวงปู่หลุยให้ไปจำพรรษาอยู่ด้วยกันอีก ในปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง กับปีพศสองพันห้าร้อยสอง หลวงปู่หลุยจึงอยู่ร่วมจำพรรษากับหลวงปู่ขาวต่อไป รวมเป็นเวลาที่หลวงปู่ทั้งสององค์จำพรรษาอยู่ด้วยกันถึงสามปีติดต่อกัน ซึ่งหลวงปู่หลุยท่านว่า ท่านไม่ได้เคยจำพรรษาอยู่กับใครนานเช่นนี้มาก่อนเลย ที่ถ้ำกลองเพลมีอาณาบริเวณกว้างขวางเป็นป่ารกชัดบริบูรณ์ด้วยพลานหินละหารห้วยเงื้อมเขาและเถื่อนถ้ำที่หลบเร้นมากมาย การที่หลวงปู่ทั้งสององค์จะแยกกันหลีกเล้นไปหาที่สงัดวิเวกจึงแทบไม่มีโอกาสที่จะมาทับแดนกันได้เลย หลวงปู่ทั้งสององค์ ท่านอยู่องค์ละเงื้อมหินองค์ละถ้ำไม่ต้องพูดคุยกัน ในภายหลังลูกศิษย์ได้พบบันทึกหลวงปู่หลุยท่านเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า พระเถระไปเยี่ยมกันท่านใช้ฌานของจิต ไม่ต้องพูดคุยกันอย่างคนธรรมดารู้สุขรู้ทุกข์รู้ทันทีผิดกับคนสามัญต้องถามทุกข์สุขกันจึงจะรู้ ในสมุดบันทึกของหลวงปู่ได้เขียนถึงถ้ำกลองเพลซึ่งท่านเขียนว่า โฆษณาชมเชยถ้ำกลองเพลโดยเอกเทศ ถ้ำกลองเพลเป็นสถานที่ประชุมของพุทธบริษัท มีทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรมีทั้งศิษย์วัดมีทั้งแม่ขาว นางชี และมีท่านอาจารย์ขาวผู้เป็นพระเถระผู้ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาเป็นเจ้าอาวาส ประกอบทั้งมีคุณวุฒิทางธรรมวินัย ที่ได้รับการอบรมและฉายความรู้มาจากเถระผู้ใหญ่ กล่าวคือท่านพระอาจารย์มั่น โลกนิยมกันว่าเป็นคณาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานที่สำคัญของภาคอีสาน แม้ท่านอาจารย์ขาวองค์นี้เป็นที่นับถือของพระเถรานุเถระผู้ใหญ่มานาน ทั้งท่านได้มีโอกาสมาจำพรรษาณถ้ำกลองเพลนี้ ก็ได้ทราบว่าพระภิกษุสามเณรแม่ขาวนางชีมาจากต่างถิ่นต่างจังหวัด เช่นอุบล อุดร ขอนแก่น เลย หนองบัวลำพู สกลนคร พร้อมฉันทะมาจำพรรษาณถ้ำกลองเพลนี้ปีละมากๆ หากว่าเช่นนั้นเป็นสายชนวนให้พุทธบริษัทดำเนินก่อสร้างวัดถ้ำกลองเพล ถ้ำกลองเพลนี้ เนื้อที่ของวัดกว้างขวาง ภูเขาถ้ำกลองเพลเป็นธรรมชาติภูเขามาตั้งแต่ปฐมกัป มีเรือกเกณฑ์ภูมิลำเนาดี มีน้ำอุปโภคบริโภค มีถ้ำใหญ่ มีพระพุทธรูปปฏิมากร เป็นพยานน่าชื่นใจ น่าบูชา และมีเหลี่ยมหินที่เล็กๆหลายแห่ง ซอกเขาต่างๆ เป็นที่ซ่อนใจ ซ่อนตัวในเวลากลางวันได้ สถานที่ขึ้นไปหาถ้ำบิ้ง ขึ้นแต่ถ้ำหานไป มีสูงๆต่ำๆ และมีกุฏิปลูกขึ้น มีสูงๆต่ำๆ และมีกุฏิปลูกขึ้น โดยลำดับสวยงาม ส่วนผาผึ้งนั้น มีดานหินที่สะอาด เดินภาวนาเปลี่ยนอิริยาบถได้ตามสบาย มีทั้งก้อนหินสูงๆต่ำๆ สะอาด เจริญใจ ทั้งมีลำคลองเล็กๆ มีน้ำใช้ ฤดูฝน น้ำใสสะอาด บริโภคอุปโภคได้เป็นอย่างดี ถ้ำกลองเพลนี้ประกอบไปด้วยป่าใหญ่ที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นเทือกดงแนวป่าเปลี่ยว สดชื่น ป่าไม้นั้นล้วนอยู่ในบริเวณถ้ำกลองเพลทั้งนั้น ถ้ำกลองเพลนี้หนทางเข้าวัดติดกับทางรถยนต์ ระหว่างอุดรไปหนองบัวลำพู ทางแยกรถยนต์เข้ามาทางวัด ห้า กิโลเมตร สะดวกไม่ขัดข้องด้วยประการใดๆ ถ้ำกลองเพลเป็นสถานที่ห่างไกลจากบ้าน เป็นสถานที่เจริญสมณธรรม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาแต่โบราณกาลหนักหนา เป็นสถานที่มงคลดุจเทพรักษาถิ่นนี้มาก เป็นสถานที่ดึงดูดน้ำใจพวกเราพุทธบริษัทให้มาดูสภาพของถ้ำกลองเพลเรื่อยๆ เป็นสถานที่มีชื่อเสียงเด่นไปจังหวัดอื่นๆ เป็นสถานที่ร่วมใจของชาวเมือง มีข้าราชการพ่อค้าพาณิชย์และชาวไร่ชาวนา พากันมานมัสการพระพุทธรูปปฏิมากร เจดีย์สถาน แม้ในฤดูกาลปีใหม่ ท่านศาสนิกชนทั้งหลาย พานมาสะสมพระพุทธรูปเพื่อขอฟ้าขอฝน และขอพรเพื่ออายุวันนะสุขะพละสำหรับปีใหม่ ถ้ำกลองเพลนี้มีทั้งต้นกล้วย ต้นขนุน ต้นมะละกอ หมากไม้บริโภคที่เกิดจากธรรมชาติไม่แสลงโรค ครั้นพากันบริโภคแล้วบังเกิดความสุข หากว่าเป็นเช่นนี้ พวกเราพุทธบริษัท ควรปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมสาธารณวัตถุ เพื่ออุทิศบูชาไว้ในพระพุทธศาสนา มีอานิสงส์อย่างใหญ่ไพศาล ถ้ำกลองเพลนี้ท่านอาจารย์ขาวเป็นเจ้าอาวาส ท่านเป็นคณาจารย์ฝ่ายวิปัสสนา ทั้งมีพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก มีทั้งฤดูแล้งฤดูฝนมิได้ขาด ท่านโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย ผู้แสวงหาวิโมกขธรรม ย่อมไปไปมามาอยู่อย่างนั้นมิได้ขาดสาย ท่านเหล่านั้นมาพักพาอาศัยพึ่งร่มพึ่งเย็น ที่คณะอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ท่านพานก่อสร้างไว้ดังนี้ แม้เสนาสนะไม่เพียงพอก็อยู่ ท่านเหล่านั้นพากันอยู่ในรุกขมูล ต้นไม้บ้าง อยู่ในถ้ำบ้าง อยู่ง่ามภูเขาบ้าง แล้วแต่ความผาสุกของท่านเหล่านั้น ถ้ำกลองเพลต่ออนาคตข้างหน้าจะเป็นวัดสำนักใหญ่ เป็นสถานที่เป็นมงคลอย่างยิ่งในอนาคตข้างหน้า หากว่าเป็นเช่นนี้ การก่อสร้างใดๆ จะเป็นกุฏิก็ดี หรือจะเป็นสารณวัตถุสิ่งอื่นๆก็ดี ล้วนแต่เป็นสถานที่เสนาสนะต้อนรับพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย มาจากจตุรทิศทั้งสี่ ซึ่งมีอานิสงส์อย่างไพศาล นำมาซึ่งความชื่นใจของท่านศาสนิกชน พุทธบริษัทต่อหลายฟ้าหลายปี จะเป็นสำนักใหญ่รุ่งเรืองด้วยผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ท่านผู้มาพบเห็นก็พานใคร่อยากจะก่อสร้าง เป็นอนุสาวรีย์ไว้ในศาสนาทั้งนั้น เพื่อสืบบุญลูกบุญหลานบุญเหลนต่อไป อนุชนเหล่านั้นก็จะได้พากันระลึกได้ว่า ปู่ของเรา ย่าของเรา ทวดของเรา บิดามารดาของเรา ท่านเหล่านั้นได้พานก่อสร้างไว้แล้ว อนุชนเหล่านั้นจะได้พานก่อสร้างสืบต่อในอนาคต